สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ วันนี้เราอยู่ในฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่เก้าข้อเดียวครับ ฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่เก้าครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า อย่าหลงไปตามคำสอนต่างๆที่แปลกๆเพราะว่าเป็นการดีอยู่แล้วที่จะให้กำลังใจเข้มแข็งขึ้นด้วยพระคุณ ไม่ใช่ด้วยอาหารการกินซึ่งไม่เคยเป็นประโยชน์แก่คนที่หลงติดอยู่เลย โปรดฟังอีกครั้งครับ อย่าหลงไปตามคำสอนต่างๆที่แปลกๆเพราะว่าเป็นการดีอยู่แล้วที่จะให้กำลังใจเข้มแข็งขึ้นด้วยพระคุณ ไม่ใช่ด้วยอาหารการกิน ซึ่งไม่เคยเป็นประโยชน์แก่คนที่หลงติดอยู่เลย พี่น้องครับนี่เป็นคำสั่งอีกแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้เริ่มต้นว่าจงแต่เริ่มต้นว่าอย่าซึ่งเป็นคำสั่งครับเป็นประโยคคำสั่ง การที่เป็นคำสั่งก็เป็นไปตามประเด็นที่สำคัญที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ พระคัมภีร์ฮีบรูในข้อนี้นะครับอธิบายอย่างละเอียดครับว่า พระประสงค์ของพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง พันธสัญญาใหม่ ไม่ใช่แผนสอง พระเจ้าไม่มีแผนสองนะครับมีแต่แผนเดียวและแผนหนึ่ง เป็นสิ่งที่พระเจ้าตั้งพระทัยไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ในทำนองเดียวกันพระเยซูและข่าวประเสริฐพระกิตติคุณของพระองค์กอสเปลของพระองค์ก็เหมือนกันตลอดประวัติศาสตร์ วีรบุรุษแห่งความเชื่อที่กล่าวถึงในบทที่สิบเอ็ด ตลอดจนผู้นำทางจิตวิญญาณในอดีตที่ผ่านมาทุกๆคน ก็สอนเรื่องเดียวกันครับ สอนจากมุมมองของพวกเขา และเป็นข่าวประเสริฐเรื่องเดียวครับก็คือพระคุณครับ ดังนั้นเห็นได้ชัดนะครับว่า ในข้อนี้ เพราะว่าเป็นการดีอยู่แล้วที่จะให้กำลังใจเข้มแข็งขึ้นด้วยพระคุณ คำสอนที่เกี่ยวเรื่องของพระคุณ เป็นคำสอนที่ถูกต้องตลอดกาล ซึ่งในที่นี้นะครับดำรงไว้ซึ่งความหมายที่ชัดเจนครับว่า หากใครก็ตามที่เปลี่ยนคำสอนหรือสอนคำสอนแปลกๆใหม่ๆ ถือว่าเป็นคำสอนเท็จครับ พระกิตติคุณข่าวประเสริฐนั้นถูกส่งมาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นก็คือโดยพระเยซูคริสต์และพระองค์ทรงเป็นข่าวประเสริฐเป็นพระกิตติคุณนั่นเอง ผู้ที่พยายามเปลี่ยนแปลงข่าวประเสริฐผู้ที่พยายามสอนบางสิ่งบางอย่างที่แปลกออกไป จะต้องถูกแช่งสาปครับ พระเจ้าของพระเจ้าในกาลาเทียบทที่หนึ่งข้อที่แปดและข้อที่เก้า โปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้าครับ นี่เป็นคำที่ท่านอัครทูตเปาโลท่านได้กล่าวไว้ครับ แม้แต่เราเองหรือทูตสวรรค์ ถ้าประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่ท่านซึ่งขัดกับข่าวประเสริฐที่เราได้ประกาศแก่ท่านไปแล้วนั้น ก็จะต้องถูกแช่งสาป ตามที่เราได้พูดไว้ก่อนแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าพูดอีกว่า ถ้าผู้ใดประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่ท่านที่ขัดกับข่าวประเสริฐซึ่งท่านได้รับไว้แล้วผู้นั้นจะต้องถูกแช่งสาป พี่น้องครับข่าวประเสริฐที่เราสอน ข่าวประเสริฐที่เราถ่ายทอดนั้นจะต้องเป็นข่าวประเสริฐที่สมบูรณ์ แต่ว่าเราเองนั้นหลายครั้งทีเดียวเราก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ เราต้องยอมรับความเป็นไปได้ที่เราจะตีความพระวจนะของพระเจ้าผิด หรือตีความพระประสงค์ของพระเจ้าผิด ฉะนั้นพี่น้องครับเราจะต้องปรับปรุง เราจะต้องพัฒนาความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้า ปรับปรุงความเข้าใจในข่าวประเสริฐให้ถูกต้องก่อนครับแล้วเราถึงจะสามารถถ่ายทอดออกไปได้ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าความจำเป็นที่พวกเราทุกคนจะต้องเรียนรู้ เราอาจจะเล่าประสบการณ์คำพยานได้แต่การที่จะนำมาซึ่งข่าวประเสริฐที่ครบถ้วนสมบูรณ์นั้นเราจะต้องศึกษาลองพัฒนาหาความรู้ใส่ตัวครับนั่นคือการเรียนและวีวารศึกษาหรือเรียนพระคัมภีร์นั่นเอง ในทางกลับกันครับพี่น้องหากเรามีความรู้สึกว่าคำสอนแปลกๆใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน เป็นไปได้ครับที่ มักจะเป็นคำสอนเท็จตามคำจำกัดความนี้ เพราะฉะนั้น นอกจากเรื่องของคำสอนเท็จนะครับพระคัมภีร์ข้อนี้ยังมีการอ้างอิงเฉพาะอย่างที่แปลกประหลาดมาก คือไปโยงเกี่ยวกับอาหารครับ และผู้ที่ไม่ได้ผลประโยชน์พิเศษจากอาหารเหล่านั้นก็เป็นไปได้ครับว่ามีกลุ่มเฉพาะอยู่ มีคนที่ผู้เขียนฮีบรูนั้นมุ่งเน้น เรื่องของการกินหรือการหลีกเลี่ยงอาหารเฉพาะอย่าง ซึ่ง ในทุกวันนี้นั้นเราเห็นครับ ในหลายๆศาสนาหลายๆนิกายนั้นก็ห้ามกินอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามกินของบางอย่าง โดยบางยิ่ง ถือตามพระคัมภีร์ตามตัวอักษร ในพระคัมภีร์เดิมซึ่งเป็นหลักสุขภาพ แต่ดึงกลับมาให้กลายเป็นหลักการทางศีลธรรม พี่น้องครับ เราจะต้องไม่ติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ไม่ติดอยู่ด้วยกฎเกณฑ์ทางอาหารการกินซึ่งไม่เป็นประโยชน์ครับ ที่จริงแล้ว ร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับก็มีหลายนิกายหรือหลายคณะที่ชอบเน้นเรื่องอาหารการกิน และห้ามกินหมู ห้ามกินอะไรหลายอย่างครับ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าดีไหมกับสุขภาพคำตอบก็คือดีมากครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราทั้งหลายรอดหรือไม่ได้ทำให้หลายมีการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ ดูเหมือนว่าดีนะครับสำหรับคนที่เริ่มไปแรกๆแล้วก็รู้สึกว่าเคร่งครัดดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยหลายท่านหลายคนก็หลงไป พี่น้องครับอย่าหลงไปกับคำสอนแปลกๆทุกประเภท เพราะเป็นการดีที่ใจของเราจะเข้มแข็งขึ้นด้วยพระคุณครับ พี่น้องครับ คริสเตียนชาวยิวที่ได้รับอิทธิพลจากคำสอนนี้ก็พยายามที่จะบีบบังคับหรือสร้างข้อบังคับมาเพื่อที่จะให้หลายหลายคนซึ่งเป็นคนต่างชาตินั้นเขาได้เข้ามาเป็นคริสเตียนแล้วจะต้องถือสิ่งเหล่านี้ คำว่าเสริมสร้างด้วยพระคุณนะครับ เราต้องยอมรับว่า พระคัมภีร์กำลังชี้ว่าหัวใจของเรานั้นจะต้องรับการเสริมสร้างครับ หัวใจของเรานั้นหรือการกระทำของเรานั้นหรือความคิดของเรานั้นต้องรับกำลังใจ เราได้รับพลังโดยความโปรดปรานของพระเจ้าและโดยความรักของพระเจ้าซึ่งนี้เป็นพระคุณครับที่เราไม่สมควรได้รับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเน้นความสำคัญของการพึ่งพาพระคุณของพระเจ้ามากกว่าพิธีกรรมภายนอกนะครับ พิธีกรรมภายนอกนั้นไม่ได้ช่วยเรารอด พิธีกรรมภายนอกเป็นเพียง สิ่งที่ถือปฏิบัติกันมาเพื่อที่จะทำให้เราได้เข้าใจถึงความหมายภายใน ความหมายภายในคือความหมายทางด้านจิตวิญญาณครับ ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เราเห็นครับว่าเราจะเข้าใจความเรียกว่าความรักของพระเจ้าได้พระคุณของพระเจ้าได้ก็เกิดจากการที่ให้ครับ พระเยซูพระเจ้าให้พระบิดาให้พระเยซูมาบังเกิดในโลกนี้เป็นการสำแดงถึงความรักที่อยู่ในหัวใจหรืออยู่ในพระทัยของพระบิดา และนั่นคือสิ่งที่เราเองเราก็ต้องอย่าไปยึดติด ยึดติดอยู่กับกายภาพซึ่งเป็นพิธีเป็นระเบียบเป็นประเพณี หรือแม้กระทั่งการรับประทานอาหารหรือการถือบางสิ่งบางอย่างเช่นอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนั้นซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับความผิดหรือความบาปเลยแต่มันเป็นประเพณี ตรงนี้เองครับเราจะเห็นนะครับว่าโดยรวมแล้วนะครับ ฮีบรูบทที่สิบสามข้อเก้านี้ ทำให้เราเห็นว่าความสำคัญของพระคุณครับ ความสัมพันธ์ของพระคุณที่ไม่เปลี่ยนแปลงของพระเจ้านั้นเป็นรากฐานของความศรัทธาความเชื่อของเรา นะครับโปรดฟังครั้งนะครับ ความสำคัญซึ่งเราต้องให้กับคำว่าพระคุณ เป็นพระคุณที่ไม่เปลี่ยนแปลงของพระเจ้าครับ ซึ่งเป็นรากฐานของความศรัทธาความเชื่อของเราครับ ความเชื่อศรัทธาของเรานั้นวางอยู่บนพระคุณที่ไม่เปลี่ยนแปลงของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครชักจูงเราให้หลงไป หลีกเลี่ยงคำสอนครับที่หันเหความสนใจไปจากเรื่องของพระคุณ โดยพระคุณของพระเจ้า นี่คือพระกิตติคุณข่าวประเสริฐของพระเจ้าครับ ข่าวประเสริฐของพระเจ้าคือพระคุณของพระเจ้าที่ผ่านมาทางพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับเราต้องให้ความสำคัญกับการ เรียกว่าปฏิบัติหรือการกระทำที่แสดงถึงพระคุณของพระเจ้า ว่าพระคุณของพระเจ้านั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราพระคุณของพระเจ้านั้นทำให้ความรักของเรานั้นได้เติบโตยิ่งใหญ่ขึ้นพระคุณของพระเจ้านั้นทำให้เราถวายตัวรับใช้พระเจ้าพระคุณของพระเจ้านั้นทำให้เราจะตอบสนองด้วยวิถีทางที่ถูกต้องคือมีชีวิตที่บริสุทธิ์มีชีวิตที่เชื่อฟังมีชีวิตที่อยู่ในร่องในรอยอยู่ในมรรคาของพระเจ้าอยู่ในทางของพระเจ้าครับ ฉะนั้นเองตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ของฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่เก้านี้ เพราะอะไรครับในขณะที่เรา ดีนะครับดี ที่จะให้กำลังใจกันและกัน ดีที่จะเข้มแข็งขึ้นโดยพระคุณครับอย่าไปให้อาหารการกินซึ่งไม่เคยเป็นประโยชน์แก่คนที่หลงติดอยู่ คำว่าหลงติดอยู่นั้นก็คือ อะไรที่เสพติดครับเสพติดกับคำสอนบางอย่างอย่างเฉพาะเจาะจงที่ไม่ใช่เป็นคำสอนหลัก ยึดติดอยู่กับเรื่องราวบางอย่าง ที่เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามพระคัมภีร์หรือไม่มีพระคัมภีร์บันทึกไว้ ไม่ยอมที่จะ กลับมาแล้วก็เรียนรู้ใหม่ครับ ก็ยึดติดอยู่เดิมๆแบบนั้นครับก็ทำให้คนคนนั้นนั้นเกิดความดื้อรั้น เมื่อดื้อรั้นนะครับพี่น้องครับการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองก็ไม่เกิดขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ควบคู่กันไปนะครับ เมื่อดื้อรั้น เราก็จะโง่ต่อไปเราก็ไม่มีโอกาสเรียนรู้ครับ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าโง่และดื้อ นะครับโง่เขลาและดื้อรั้นนี่ครับคือสองบุคลิกหรือสองนิสัยที่เป็นอุปสรรคต่อการเติบโตที่เรามีกับพระเจ้าครับ โง่และดื้อนะครับตรงกันข้ามกับโง่และดื้อคืออะไรครับ ตรงข้ามกับโง่และดื้อก็คือฉลาดมีสติปัญญา แล้วก็เชื่อฟัง พี่น้องครับถ้าเรา ไม่โง่ เราก็ต้องหัดฉลาดนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ดื้อรั้น เราก็ต้องยอมเชื่อฟัง ฉะนั้นเองตรงนี้เป็นสองคู่ที่สามารถจับกันได้นะครับ คู่แรกเป็นคู่ที่นำไปถึงความหายนะ ความไม่เชื่อการหล่นพ้นพระคุณของพระเจ้าไปแต่คู่ที่สองครับมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้ามาจากความยำเกรงพระเจ้า และมีความขยันหมั่นเพียร มีการเชื่อฟัง นั่นคือสิ่งที่ตรงข้ามกับคำว่าดื้อรั้น และขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตานะครับนั่นคือคำอธิษฐานของพวกเราทั้งหลายทุกคน ไม่ใช่หรือครับ นั่นคือคำอธิษฐานของพวกเราทุกคนไม่ใช่หรือครับเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่โดยพระคุณของพระพระเจ้า ที่ได้ สละพระชนชีพของพระองค์ พระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนนั้น ทำให้พวกหลายได้รับความรอด และพวกหลายจะไม่ยอมหลงไปกับคำสอนเทียมเท็จคำสอนแปลกๆคำสอนที่ไม่อยู่ในพระวจนะของพระองค์ และถือเป็นกฎเป็นหลักเป็นการปฏิบัติออกมา และนั่นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องพระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดช่วยชีวิตของข้าพระองค์ทุกคนในการเดินในทางที่ถูกต้องมีความเชื่อศรัทธาอยู่ในพระองค์ และมีความรักและเป็นผู้ที่สำแดงความรักให้กับคนอื่นมากมาย ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้ชีวิตของข้าพหลายนั้น จะไม่โง่ไม่ดื้อแต่กลับกลายเป็นคน ฉลาด มีสติปัญญาที่ได้มาจากพระองค์ และเป็นคนที่ยอมเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วย ทรงช่วยข้าพหลายทุกคน อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันลงพระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็นแล้ว
พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉัน เห็นแล้ว
พระคุณพระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็นแล้ว
พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ